อันนี้เก็บผักละไปแกงใส่จักจั่นนะคะ แต่ว่าแกงใส่ดอกนางแลวนะคะ วันนี้แกงใส่จักจั่นนะคะ ผักละอ่อนๆนะคะ ผักละนะคะ หรือว่าชะอมนะคะ หน้าต๋าแมงจักจั่น อ่า เป๋นงุนี่ยังบ่มาเตื้อนะเจ้า อันนี้เป๋นแม่แล้วนะ จักจั่นก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะ ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่เนาะ จ้าแจ๋ จ้าโจนะคะ จ้าโจนะคะ จักจั่นเนี่ยก็มาเด็ดมาใส่ปีกเนี่ยก่อนนะคะ อันนี้เป๋นจักจั่นน้อยนะเจ้า จักจั่นบ้านเนาะ อยู่ต๋ามสวนหมากนะเจ้า อยู่ต๋ามไอ้ต้นไม้ราบค่ะ อยู่ต๋ามน้ำแม่นะคะ ตั๋วน้อยๆเนาะ จักจั่นก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะเจ้า จ้าโจนะเจ้า อันนี้คนเมืองฮ้องจ้าเนาะ จ้าโจ จ้าแจ๋ อยู่ต๋ามสวนลำไยค่ะ ตั๋วน้อยๆนะ มีรสชาติมันๆนะเจ้า อ่า เปิ้นนิยมกิ๋นตั๋วอ่อนนะเจ้า ทีนี้ตั๋วอ่อน บ่าเดี่ยวนี้ฝนยังบ่ตก มันยังบ่มีมาขายเตื้อนะเจ้า อันนี้ก็น่าจะต่างพื้นที่เนาะ แม่ค้าเปิ้นเอามาขายนะเจ้า อันก็เลยได้มาหนึ่งห่อนะเจ้า จักจั่นก็ทำได้หลากหลายเมนูเนาะ อันนี้วันนี้ได้น้อยเดียวก็เฮาก็จะแกงใส่ชะอมนะเจ้า ถ้าได้นักมันน่าไปอบเนาะ รอตั๋วใหญ่นะเจ้า หรือว่าตั๋วอ่อนจักจั่นอันนั้นค่อยอบเนาะ วันนี้แกงใส่ชะอมกั๋นก่อน ชะอมอ่อนๆนะคะ เก็บกั๋นมาสดๆนะ เออ วันนี้บ่แกงเป๋นมัดแล้วเฮ้ย วันก่อนโดนดุ <laughs> จริงๆบ่ได้กิ๋นเป๋นมัดนะเจ้า วันก่อนนี้อันลืมแกะเองนะเจ้า <laughs> บ่ใจ้ไอ้กิ๋นผักละเป๋นมัดนะเจ้า เวลาแก๋งแก๋งเป๋นมัด เวลากิ๋นก็แกะอยู่
มาดูในส่วนเครื่องแก๋งนะเจ้า เครื่องแก๋งเมืองก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีหอมแดงใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยกระเทียม พริกแห้งนะเจ้า จะใจ๊เป๋นเม็ดก็ได้ จะใจ๊เป๋นผงก็ได้นะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยเนาะ ตามด้วยกะปิเหียน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็น้ำปลาฮ้าเนาะ แก๋งเมืองนี่ใส่ปลาฮ้าเยอะๆ มันตึงลำนะเจ้า โขลกเครื่องแก๋งหื้อละเอียดเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่ดอกนางแลวกับจักจั่นลงไปนะ กำเดียวก็สุกนะเจ้า อ่า ชะอมนะเจ้า หอมคือหอมขึ้นนะเจ้า คนเมืองฮ้องผักละนะเจ้า คนไทยฮ้องชะอมนะคะ หอมฟุ้งเลยนะ แก๋งชะอมทีนะ กิ๋นสามบ้านเจ็ดบ้านนะเจ้า อ่า ผักสุกผักเปื่อยแล้วก็มาชิมรสชิมชาติเนาะ จ๋างหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า บ่จ๋างหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ เมนูไทยบ้าน เมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า อ่า แก๋งจักจั่นใส่ชะอมเจ้า